สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตาลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เอ่อ
หนาวพี่น้องหนาว
หนาวหนาวขี่รถมาวันหนึ่งน่ะขนาดแดดเด้นี่ อากาศแดดแดดยังหนาวอยู่ มาใส่ว่าตีพี่น้อง
มากินก๋วยเตี๋ยว
ว่าสิมาหาเล่นน้ำเฉินมาหากินก๋วยเตี๋ยวสันเด้
ขี่รถมาหนาวสันงอง
เออเออเอาเอารถจอดไว้แล้วแต่ว่า ตอนนี้เจ้าของเฮียนคือเป็นที่มิดมิด
เอาเงินมันไปไหน
จังจังหวันตัว เฮล เฮล เอื้อนไหนนะเอื้อนไหนนะเอื้อนไหนนะ
เชิญ เชิญ ไปนอนหลับดิไปเบิ่ง ไปจะไปเบิ่ง
ไปเอื้อนดู เอา
เชิญ
ร้านก็เปิดอยู่สันเด้อนี่
ไปเนาะบาดนี้เนาะ
ร้านก็เปิดอยู่
ทำมาอยู่ร้อยเฮ็ดกินเลยเด้อ ทำมาอยู่ร้อยเฮ็ดกินเลยเด้อ
เวลาเราก็อยู่นี่แหละ
นี่มีเฉพาะเฮ็ดเป็นแต่ป่นดิ
ตุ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  โอ้ตุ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 งวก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 หา
ไปชอบมึงหามึงไหมไอ้ถ่ายข้างนอก
เออถ่ายอยู่ เอาอันนั้นก็อยู่ครบอยู่ไหม เอา
เฮ็ดเฮ็ดกินก่อนเด้อ
เชิญ เชิญเลยเชิญพิว พิว วิวเนี่ยกุญแจเฮียนก็กุญแจห้องก็เปิดโอ้ล็อกอยู่นี่ โอ้อันกวนเสียบอันตอนอยู่ นี่ในห้องน้ำติ เพียว เพียวเพียวเพียว เพียวเพียวเพียว เนี่ยห้องน้ำก็บ่อยู่ เชิญ อ้าว มาเงือดแต่บัดนี้ เอ้าบักพริกคืองามแต่งวกกับพี่เจ้าของเงี้ยบ่อยู่เตาพริกงามงามมือ หน่วยบักพริกแม่ เนี่ยพริกแม่ เอา เฮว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  เจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของบ้านไม่อยู่ บ่บ่เห็น จัก เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเดี๋ยวก็อยู่ในถังน้ำแข็ง โอ้ยถังน้ำแข็งก็บ่มี เปิดหาน้ำถังน้ำแข็งก็บ่มี เจ้าของเฮียนไม่อยู่ เจ้ากินบ่ข่อยสิเฮ็ดให้ ข่อยสิเฮ็ดให้กินเฮาอยากบักฮุงเฮาก็ตำกินนี่ครกก็มีหยังมีครบเรียบร้อย อะ อันไฟก็หม้อหม้อหม้อกับก๋วยเตี๋ยวก็เปิดไฟอยู่เด้ล่ะ แสดงว่าบ่ไปไกลดอก แสดงว่าบ่ทันได้ไปไกล ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวก็เปิดไฟไว้อยู่ เป็นคอมเป็นหยังก็เรียบร้อยอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> แต่ว่าคนบ่อยู่ คนไม่อยู่คนไม่อยู่ ทันทีได้ไปนอนแล้ว <laughs> ทันทีได้นอนถ่าเอานอนถ่าก็ได้ดอกสัน คันบ่เสียใจแม่ค้าก็นอนถ่ารถ
นอนทามันก็ได้นี่ในห้องน้ำเบิ่งไปในห้องน้ำ
เปิดเบิ่งแล้ว
หดพักคนยังก็รอด
บ่บ่มี
บ่ไปอาบน้ำสาติ
โอ้ยคือมันงมหอยอยู่น้ำจามแต่ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวเปิดไฟไว้อยู่
เด้
เออ
แล้วไปบ่ไกล
แม่นคือรอนี่ล่ะบ่ไปไกลดอกติ
ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวคักๆหนาวพี่น้องโอ้ยมัน
<laughs> โอ้ยหนาวคือละถอดหนาวคือบ่นุ่งเสื้อกันหนาว บ่คือบ่นุ่งเสื้อกันหนาวนุ่ง
เบิ่งขาเราพี่น้องมนโอกโลกว่าเป็นท่าแป้งไว้
ขาตินั่น
ขาล่ะได้เฮียมาตั้งแต่หนองสามาแต่บึงพุ่น มาแต่ทงใหญ่หม่องไปใส่เบ็ดนั่นล่ะ
<laughs> เออ ไปใส่หน่อยเอานั่งถ่ายนี่ล่ะวะ
คันสินอนตากแดดก็ย้านหมู่ป่อยอีก นอนเอาเครื่องนึงก็ได้เอาแต่ขาถือก็ได้ดอก
<laughs> อ่านั่งถ่าเถินจะเข้ากันพี่น้อง
ไปไส
ถ่าเถินจะเข้ากัน บ่รับรองบ่ไปไกลกันไปไกลนั่น คันไปไกลนั่นเราสิ บ่เปิดหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้แต่อันนี้เราเปิดหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้แสดงว่าบ่ไปไกล เอา หลังจาก นั่งถ่าบึดนึงแล้วพี่น้องมิดจีรี เอา นั่งถ่าโดนเติบเราเด่นนี่เชิญหม้อก๋วยเตี๋ยวเจ้าแห้งแล้วนี่แม่เชิญ เด็กมากับบ่แม่นแต่คน เอา ง่วงมาทั้งบ่ยังนึงนอนหลับแล้ว <laughs> ไปว่ามันนอนหลับ <laughs> คือโดนแท้
จังว่า
คือโดนแท้เฒ่า
นั่นมาแท้
เจ้าก็ว่าสิมา เซอร์ไพรส์เพิ่นบ่ได้โทรหาเจ้าบ่โทรหาเรา บ่โทรก็นอนถ่ายนี่ล่ะซั่นเนาะบ่เจ้าได้ไปไสบ่นี่
โอ้ยหาซะก่อนยังก่อน
เจ้าสิไปได้ไปไปไสบ่
ไปไปไป
จะไปหยังซั่น
กูสุม
ไปเฮ็ดหยัง
บ่ไปจังได๋รถป่วยอยู่พุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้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 ว่าสิไปเบิ่งรถแต่ว่าเลยเลยสิย่างมาโอ้เลยสิแวะมาเล่นน้ำเฉินจะเข้าซั่นมีธุระกับเรานิดนึง
สิได้ แม่น อืม
ก็เลย นั่น แวะมาหาเราจะเข้าบัดบ่อยู่
อืม
เอาก็ซั่นตั้งถ่าจักหน่อยเรามากันเนาะซั่นเนาะ
แม่นแล้วบ่แม่นเราไปไส
ถ่าจัก จักแล้วบ่เห็นแหม
บ่แม่นบ่
ถ่าจักเข้า
แม่นบ่ เออ อันนี้ก็บ่แม่น
คันนี้ก็บ่แม่นว่ามันรถเฉิน <laughs> รถดำๆขี่มาสองคันแล้วก็บ่แม่นจักคัน ไปไสเนาะ เฮ็ดได้ลำถ่าติหึ ได้ลำถ่าละบัดนี้ ยืน ถ่าคอยถ่าแล้วก็เลี้ยว เอิงเอิงเอย
ฟังนิทานถ่าตอนนี้
ฟังนิทานถ่าซั่นเถาะ ฟังนิทานถ่า เพียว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเจ้าของเฮียนเจ้าก็ไปใส่เนาะพูดนะพูดนะ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวพ่อค้านี่ว่าพูดว่าพูดเนี่ย
ป้า ดปวดแท้
จังไดก็จังได
ปวดแท้มานั่งถามว่าเธอก๋วยเตี๋ยวกินเอาเองอยู่
ใครวะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วแม่ค่ะมาแล
มาแล้วมาแล้ว
เอ้า
้ว
ช่องหุ่นดีก็เก่าบ่เห็นกันหลายมื้อ
เออเออ
ดีปะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้จะได้ไปร่ำแล้วว่ะนี่ใกล้จะได้ไปร่ำแล้วหุ่นดีเขาดีเขา
ส่งเป็นหุ่น ไก่ เออจังได้กับหุ่นดีกับแม่ลำเภาก็แล้วกัน <laughs> มาแต่ใส่นี่มาแต่เงี้ย
มาแต่เฮียนจ้ะ
คนหน่อยมานำบ่นี่
มามามา
โอ้ มานั่งถ่ายนี่โดนแล้วบ่เห็นผู้ใดสิเด้ไปเปิดหาน้ำถังตู้เย็นกับถังน้ำแข็งกับบ่มี
วันไปงมหอย
ว่า <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวกับติดอยู่นะจังว่าว่าอยู่นี่ล่ะ แสดงว่าบ่ไปไกลแสดงว่าบ่ไปไกล โอเค มาแล้วคนหน่อยลงมาแล้วคนหน้าหน่อยลงมาแล้ว อื
โอ้ บอกมาไล่นั่นให้ดี
ม เอาเอาลงมาทั้งลายนั่นเลย <laughs> เอ้มาแต่ใส่เกาะมาแต่ใส่เกาะ
เขาไปหาคนหน่อยมา
กะย้อนเขามันมาหา แต่หมอก๋วยเตี๋ยวก็คือจังเปิดอยู่สนิทอันนี้ หมอก๋วยเตี๋ยวเปิดอยู่ไปใส่กับ เจ้าของสันเด็กอะไรก็ยังอยู่แหม ในห้องก็มีห้องกุญแจเสียบไว้อย่างดีแหม ทำชาติไปหับลูกน้อย
ไปเทละข้าว อันนั้นเทียกับ ลูกค้ามาถามว่าไปกับมึง
<laughs>
ได้กลับกับมีคนได้มาจมสู่ฟังน้ำกรด
โอ้ยไม่ตายก็ว่าเจ้าไปเฮ็ดทุกข่อยกินนะไปว่าซั่นข่อยก็เราบ่เสียใจ อันแม่ค้าบ่เสียใจข่อย
ถ้าเจ้าก็จะว่าเอามาวันนั้นไปใส่เปิดร้านเปิดแล้วคนก็ว่ามี
<laughs>
แต่ทีนี้คนมาวางสิดูอยู่
โอ้ ย
กินของมาไหมครับเนี่ย
กินแล้วแต่ว่าก็สิมาเล่นน้ำซื่อๆตั้งแวะมาเล่นน้ำว่างๆก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
ไปส่วนกินก้อยนะครับ
โอ้เจ้นกินก็โอ้
ร้านร้านร้านก้อยเปิดไม่อยู่ตรงข้ามกัน
โอ้ มีมีหมู่มีพวกแล้วตัวนี้ อืมร้านลาบร้านก้อยตรงข้ามกัน โอ้
มีหมูเหรอเจ้าของทีนี้ไปล้ำ
เอา ป่านว่าเพิ่น
ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
ป่านว่าเพิ่นสิได้รับง่ายแท้
ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
โอ้เลยบ่ได้ไป <laughs> บ่ได้ไปง่ายดอกเปิดที่นี่เราหมู่กันนี่นี่ละสนะ บ่ได้ไปง่ายดอกเป็นจังไดกิจการเฮาพอไปอยู่ตัวพอได้
ตามเศรษฐกิจครับทุกแนวนั่นล่ะ
อืม
ก็ ถามว่าขายได้บ่มันก็ขายได้ส่ำนั้น เศรษฐกิจผู้ใดก็ขายบ่ได้
แม่นแม่นแม่นอันใดก็ยากเห็นบ่หลายร้านอยู่เด้เห็นเขาเจ้าปิดกิจการลง เคยไปกินเขาเจ้าก็ปิดกิจการลงว่า
ก็ได้ค่าน้ำค่าไฟซื่อๆกับค่ากินค่ายาพ่อยลูกไปโรงเรียนคือเก่านั่นล่ะ
อืมนั่นล่ะ คือเก่าหั่นล่ะแบบเก่า
แต่ว่าคันเศรษฐกิจดีคันช่วง
แม่นเดี๋ยวนี้คนคนก็บ่ใครสัญจรปานใดเนาะส่ำใดหนึ่งก็บ่ไป
คันช่วงนี้
ใส่มาใส่ย้านย้าน
ช่วงนั้น คนละครึ่ง
โอ้
ช่วงคนละครึ่งมีโปรโมชั่นขายดีโพด
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีบ่
นี่ก็เฮ็ดครับ
โอ้มีฮอดอันนี้นี่ก็มีคนละครึ่งเอาก็ดีแท้ <laughs> ก็ดีแท้
ช่วงช่วงคนงบใส่คนละครึ่งยังยังอยู่ขายดีเป็นไง
อืม
เดี๋ยวนี้สิแม่นเริ่มหมดแล้วมั้ง
อันนี้เบิด เริ่มเบิดแล้วแม่นบ่เพิ่นให้คนละหลายบาทปานใดหึ
สามพันห้าครับ
โอ้บ่รู้จักเฮ็ดเอาบ่เป็นเฮ็ดเอาบ่เป็นบ่ได้เลย โอ้โอ้โอ้
ช่วงนี้ก็สิมันเริ่มผ่อนผ่อนแน่แสดงว่าเริ่มห้มดแล้วล่ะงบคนละครึ่ง
โอ <laughs>
ตอนหนึ่งขายดีเลยขายของนี่คนละครึ่ง
เออ เออ อืมคนน้อยนอนหลับแล้วพี่น้องอุ้ยตุ้ยพุ่น
มาเบิ่งฝัง
บ่บ่เอาไปใกล้ดอกย้านเพิ่นว่า
เอาว่าเป็นหยังเด้อ
ย้านเพิ่นว่าถ่ายเด็กน้อย
โอ้ก็ทายประจำมาเบิ่งแล้ว
แม่นแล้วของเจ้าเนาะลูกเจ้าเนาะบ่แม่นลูกบ่บ่แม่นลูกข่อยข่อยก็เลยบ่กล้าถ่าย
น้องบ่ได้ทายรุ่นเด็กน้อย
บ่ เอเลเอเลเอเล
ซ่อมไว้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  <laughs> เออโอ้คนหน่อยคนหน่อย
น้อยคนน้อยคนน้อย
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ซ่อมไว้ตัว
นะ
ใกล้ละ
เอาไปไม่ใช่ลูกน้อยติ
บ่แล้วเนาะพี่กับแม่ไม่พ่อได้ลูกอีบ้านนี่ก็เบิ่งเอารถตัวขังอยู่ในคอกน่ะ
ไม่หยัง
ไก่
แล้วไป
<laughs> ไก่เอามาเยี่ยมยามถามข่าวมาเห็นว่าว่ามันเอาไปใส่คือบ่เห็นคนว่าไปงมหอยว่าหนาวบัดนี้คือสิเก่งแท้วะว่าไปงมหอยอยู่สาบ่ <laughs>
หาละมือก็ออกมาหาละมือก็บ่ได้ออกมา
โอ้โอ
คันยากก็บ่ได้เข้าไปรับกันบ่ยากก็
้ โอ้
ไป
เอาหยอกไม่ไงหยอก
หมา หมาน้อยหมาน้อย
อืมเอาอย่าว่ามาหน่อยแม่ล่ะห้วย
ลูกหมาตัวใด
<laughs>
เพราะว่าหมาก็ได้ว่าลูกหมาตัวใดนี่ลูกหมาตัวใดนี่
เอาล่ะ เอาเห็นกันแล้วบ้านนี้นะครับเห็นกันแล้ว มาเรียนน้ำอาจารย์เฉินครับ
มันเจอ
มาถามข่าวถามข่าว
มันเจอฮัลโหลลูกลูกก่อน
นะครับพี่น้องมาให้เรามีแนวมาให้เราซอยเหลือ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตปิ
มี คันบ่มีธุระก็บ่ได้มาหากันเด้
แมน
คันโทรเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแม่นรถ
แม่นครับพี่น้อง
จันเชิญแล้วว่า
แม่นครับจะแสดงว่ามีปัญหาอีกแล้ว
ไปมีปัญหาแล้ว
ฉันขออนุญาตพี่น้องครับปีชีพซ้ำนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้อาจารย์เชิญแก่โทรศัพท์ให้เจ้าก่อน
จ้าความหักความแพงคือเก้าความหักความแพง
มันเป็นวาบวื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 บวาบวาบ ครับ
คือเก่าพี่น้อง
<laughs> ขออนุญาตพี่น้องครับปีคลิปซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องฮะอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโศกหมานลำๆด้วยๆเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ